สวัสดีครับกลับเข้ามากับช่อง Fighting Story อีกแล้วครับวันนี้ครับผมไม่ได้แบบลงคลิปมานานมากไม่ได้อัพคลิปแบบไม่มีเวลาเลยนะครับ แต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียว ทุกคนอาจจะคิดว่าตูนนะครับไม่ครับ วันนี้เรามากับ
ปี๊บ สวัสดีครับ ผมปี๊บครับ วันนี้มาช่วยช่อง Fighting Story นะครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับ เรามาทำคลิปโลกต้องจำ EP 2 นะครับ มีคนขอเข้ามานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
อย่างแรกนะครับ จะเป็นการรดน้ำต้นไม้นะครับ โอ้ยน้ำไป
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรากลับมากับข่าวใส่ไส้กรอกนะครับ ผมนะ ผู้นำเดินรายการ
พูดยังไงให้โลกจำ เฮ้ยพูดดิ มีความสุขจังเลยวันนี้
สมน้ำหน้า
นั่งยังไงให้โลกจำ เฮ้ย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 ใหญ่ขึ้นแล้ว ว้าว สบายตูดจัง
กินอะไรเคี้ยวเคี้ยวไป ขอบคุณครับตอนนี้ครับเราก็จบคลิปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเกฟนะครับก็จะลาเราไปก่อนนะครับ วันนี้ครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วขอ subscribe เยอะๆนะครับ